ละปูน ปูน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 บอลลำปูนมาแล้วเนอะ แดงฟ้าและขาวหมู่เฮาลำปูนแดงฟ้าและขาวบอลลำปูนมาแล้ว ลำพูนมาเพื่อชัยชนะ แม้จะยากเย็นสักเท่าไร ลำพูนมาจะไม่ยอมแพ้ และจะสู้จนนาทีสุดท้ายลำพูนมาเพื่อชัยชนะ แม้จะยากเย็นสักเท่าไร ลำพูนมาจะไม่ยอมแพ้ และจะสู้จนนาทีสุดท้ายโอ้โห โอ้โห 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 โอ้โห
ลำพูนมาแล้วนะ
โอ้โห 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 คือตำนานนักรบ คือตำนานเจ้าแม่จามเทวี นักรบ ผู้ยิ่งใหญ่ และจะไปให้ไกลสุดตา ลำพูนมาเพื่อชัยชนะ แม้จะยากเย็นสักเท่าไร ลำพูนมาจะไม่ยอมแพ้ และจะสู้จนนาทีสุดท้ายโอ้โห โอ้โห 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 คือตำนานนักรบ คือตำนาน นักสู้ราชันโคขาว นักรบ ผู้ยิ่งใหญ่ และจะไปให้ถึงขอบฟ้า ลำพูนมาเพื่อชัยชนะ แม้จะยากเย็นสักเท่าไร ลำพูนมาจะไม่ยอมแพ้ และจะสู้จนนาทีสุดท้าย ปูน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 บอลลำปูนมาแล้วเนอ แดงฟ้าและขาวหมู่เฮาลำปูน แดงฟ้าและขาวบอลลำปูนมาแล้ว ลำพูนมาเพื่อชัยชนะ แม้จะยากเย็นสักเท่าไร ลำพูนมาจะไม่ยอมแพ้ และจะสู้จนนาทีสุดท้ายลำพูนมาเพื่อชัยชนะ แม้จะยากเย็นสักเท่าไร ลำพูนมาจะไม่ยอมแพ้ และจะสู้จนนาทีสุดท้าย โอ้โห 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 คือตำนานนักรบ คือตำนาน เจ้าแม่จามเทวี นักรบ ผู้ยิ่งใหญ่ และจะไปให้ไกลสุดตา ลำพูนมาเพื่อชัยชนะ แม้จะยากเย็นสักเท่าไร ลำพูนมาจะไม่ยอมแพ้ และจะสู้จนนาทีสุดท้าย
พะเยาทุกท่านนะครับ ซึ่ง ครับทั้งนี้นะครับก็ขอ
นักสู้ราชัน นักรบ ผู้ยิ่งใหญ่
เสื้อขาวบานเย็นกางเกงขาวบานเย็นถุงเท้าขาว กับทีมสโมสร Lamphun WarriorTV เสื้อแดงกางเกงแดงถุงเท้าแดง สำหรับผู้เล่นสโมสร PYFC อนุรักษ์ยอดวง อนุวัฒน์เขื่อนมงคล สโมสรลำพูนวอริเออร์ หมายเลขหนึ่งธีรศักดิ์กาวิชัย หมายเลขสามอลันหมื่นพา หมายเลขสี่สุรชัดวงชัย หมายเลขหกศรีนาทีณเชียงใหม่หมายเลขเจ็ดทักษิณเจริญท หมายเลขสิบบัณฑิตเพชรอภัยหมายเลขสิบหก เลข หนึ่งศูนย์สาม หมายเลขหนึ่งสี่เก้าและหมายเลขหนึ่งสี่เจ็ดนะครับอ่ามาเลยนะครับมีท่านใดไหมครับอ่าขอประกาศอีกครั้งหนึ่งนะครับหนึ่งหนึ่ง
ครับก็วันนี้ก็เขาได้รับชัยชนะครั้งหนึ่ง ก็เป็นเกมต่อเกมนะครับ เนื่องจากว่าเขาเป็นน้องใหม่ ก็ได้ประสบการณ์เพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็ ต้อง ต้องขอชื่นชม นักกีฬาสตาฟโค้ชแล้วก็สำคัญก็คือ กองเชียร์นะครับ แฟนคลับซึ่ง มากันไกลนะครับ แล้วก็มาด้วยใจกูคู่กูคน ก็เขาก็จะพยายามคิดเป็นเกมเป็นเกมไปนะครับ บ่ได้ คิดว่าเขา จะต้องชนะตอนที่เพียงแต่ว่าเขาต้องแก้เกมเป็นครั้งเป็นครั้งไป
Lamphun Warrior
เพราะนั้นวันนี้ในครึ่งหลังเขาก็เหนื่อยไปหน่อย อาจจะเป็นเพราะว่า เขาบ่เคยเล่น กลางวันนะครับก็คงจะต้องไปฟิตซ้อมร่างกายเพิ่มขึ้นนะครับ เพื่อจะว่า ไปเจอแมตช์หน้าซึ่งก็ จะหนักขึ้นมาเรื่อยๆนะครับขณะนี้ก็ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านทุกคนด้วยนะครับแล้วเราจะพยายามทำให้ดีที่สุดนะครับ ครับขอบคุณครับ
เอ่อ ก็รู้สึกพอใจกับผลงานในนัดนี้ครับ นักเตะเราสู้กันทุกคนแล้วก็ เอ่อควบคุมอารมณ์ได้ดี ก็ฝากแฟนบอลลำพูนให้ช่วยเชียร์แมตช์ต่อไปที่จะเจอกับแพร่ในบ้านครับ ขอบคุณมากครับ
เอ่อก็ พยายามจะทำให้ดีที่สุดในทุกครั้งที่ลงสนามครับ แล้วก็รู้สึกดีครับที่ยิงได้เพื่อสองลูกนี้มอบให้แฟนๆชาวลำพูนทุกคนครับ ก็ดีใจครับเห็นแฟนๆชอบผม แล้วก็เพื่อนร่วมทีมก็ผมก็มีความสุขครับชอบ ก็รู้สึกดีครับกับทุกๆคนครับผม